พระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในพระราชกิจทั้งสิ้นของ พระองค์
¿No ves que perecemos?
คือการที่พระสิริของพระองค์จะได้สำแดงออกมา คุณกำลังเผชิญช่วงเวลาอันยากลำบากและเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า วันนี้ฉันอยากหนุนใจคุณ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ผ่านสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพื่อจะเห็นพระเจ้าทรงสั่งพายุให้สงบก็ต้องมีพายุก่อน เพื่อจะเห็นพระองค์ทรงทำให้ภูเขาราบ ก็ต้องมีภูเขาขวางอยู่ข้างหน้าเสียก่อน การจะเห็นพระเจ้าทรงสำแดงพระสิรินั้น มักต้องเริ่มจากการเดินผ่านสถานการณ์ที่สิ้นหวังก่อนเสมอ
¿Por qué estáis asustados?
จงเข้มแข็งไว้ พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นสิ่งดี
¿Cómo es que no tenéis fe?
และนำสิ่งดีออกมาจากสถานการณ์ได้ แม้คุณจะเผชิญกับการถูกปฏิเสธ การสูญเสียคนที่รัก ความยากจน ความเจ็บป่วย คำพูดที่ทิ่มแทง หรือแม้กระทั่งการถูกทอดทิ้ง พระเจ้าก็ทรงสามารถนำสิ่งดีออกมาจากสถานการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า นี่แน่ พระยาเวห์ของเราได้ทรงสำแดงพระสิริ และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และเราได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จากท่ามกลางเพลิง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ ในข้อนี้โมเสสกำลังกล่าวเตือนประชาชนอิสราเอลให้ระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำและสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ให้คุณเตือนใจตัวเองว่า พระเจ้าก็คือพระเจ้า และพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หากพระองค์เคยสำแดงพระสิริแก่คุณมาก่อน โดยเริ่มจากการประทานความรอดชีวิตนิรันดร์และชีวิตใหม่ให้คุณ ขอให้คุณมั่นใจเถิดว่า พระองค์จะทรงกระทำอีกครั้งในวันนี้ และในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน พระเจ้ายังอยู่กับคุณในวันนี้ คุณไม่ได้อยู่ลำพัง และจะไม่มีวันเป็นเช่นนั้น คุณคือการอัศจรรย์